สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาสอนใช้แอป Duolingo นะคะ ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าแอป Duolingo คืออะไร เราไปทำความรู้จักกับแอป Duolingo กันเลยค่ะ แล้วก็ไปดูว่ามีวิธีใช้งานมันอย่างไรนะคะ ไปกันเลย Duolingo เนี่ยนะคะก็คือแอปพลิเคชันสำหรับเรียนภาษาค่ะ โดยมีสอนภาษาต่างๆ มากกว่า 40 ภาษาเลยนะคะ เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาอื่นๆ อีกมากมายค่ะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ Duolingo เนี่ยยังไม่มีสอนภาษาไทยค่ะ หลังจากที่ทุกคนทราบแล้วนะคะว่าแอป Duolingo คืออะไร เราก็ไปดูวิธีการใช้งานของแอป Duolingo กันบ้างดีกว่าค่ะว่าจะสามารถใช้งานแอปพลิเคชันนี้ได้อย่างไรค่ะ เริ่มต้นเปิดแอปพลิเคชันก็จะเป็นแอปนกสีเขียวเขียนว่า Duolingo แบบนี้นะคะ เมื่อเปิดเข้ามาก็จะเจอกับบทเรียน แล้วก็จะสามารถเลือกภาษาได้ว่าอยากเรียนภาษาอะไรบ้าง และนี่ก็คือบทเรียนที่เราเรียนค้างไว้ค่ะสำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างการเล่นแอป Duolingo คร่าวๆค่ะ
Skirt. Skirt.
ไปดูกันเลย
Shirt. Shirt.
My shirt.
Shoe. Shoe.
My shoe.
Dress. Dress. Coat. Coat.
My coat.
I wear a skirt. She wears a skirt.
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นวิธีการแล้วก็ตัวอย่างการใช้งานแอป Duolingo นั่นเองค่ะ สรุปอีกครั้งนะคะแอป Duolingo เนี่ยก็คือแอปเรียนภาษาผ่านเกมนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีบทเรียนที่เป็นเกมสนุกๆมาให้เราเล่นค่ะ การเรียนภาษาก็จะไม่น่าเบื่อแล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าทุกคนสนใจที่จะเล่นแอป Duolingo นะคะ สามารถหาโหลดได้ทั้งใน App Store แล้วก็ Google Store เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์อย่างสูงให้กับทุกคนค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ